ผู้จัดและนักแสดงซิทคอมอารมณ์ดีฟิตเนสเสด็จญาติทางช่อง 9 MCOT HD เสนาหอยเกียรติศักดิ์เผยกับ NineEntertain ว่าไม่โกรธสาวอุ้มลักขณาเลยแม้แต่นิดเดียวแถมยังขำอีกต่างหาก ที่สาวอุ้มเปรียบเทียบเขาเหมือนสัตว์เลี้ยง จนโดนวิจารณ์ยับในโลกโซเชียลค่ะ
คือผมเล่นกับเขาอย่างนั้นมาตลอดอยู่แล้ววิลลี่ตัวดีเลยพูดกรอกหูน้องๆเขาก็มารายการผมทุกรายการอยู่แล้วเขาก็ฟังวิลลี่โอ้อุ้มชีวิตน่ะมีตัวตุ่นเข้ามาวุ่นวาย ท่านอุ้มไปเดินกับไอ้เนี่ยมันเหมือนคนสวยๆคนนึงแล้วเดินกับหมากระเป๋าอะไรเงี้ยเราก็เล่นกันแล้วเราก็เล่นไลน์แล้วก็เราก็อำกันอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเขาไม่อย่าไปว่าเขาเลยแบบว่าจริงๆแล้วบางทีแบบว่ามันด้วยความสนิทด้วยความอะไรด้วยเราคิดว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นหมาหรือเราเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเราเป็นอะไรนะฮะเขาพูดเล่นเขาพูดหยอกล้อกับเราอย่างนี้อยู่แล้วแต่แบบบางทีคนเอาไปจับไปอย่างนั้นก็ต้องขอโทษแทนอุ้มด้วยแต่จริงๆแล้วเขาไลน์มาถามผมก่อนที่จะรายการที่จะออกด้วยซ้ำ
ส่วนปฏิบัติการลดน้ำหนักพิชิตใจสาวอุ้ม ผ่านมาไม่กี่เดือนเสนาหอยก็รีดน้ำหนักไปได้แล้วถึง 15 กิโลค่ะ แต่สุดท้ายแล้วหากฝ่ายหญิงจะไม่ใจอ่อนยอมเดทด้วย เขาก็ไม่ว่าอะไรค่ะ